สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีชาวแฟนเพจอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้ ผมอยู่ที่วิทยาลัยเทควิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี ศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับมา ชมงานเกษตรแฟร์นะครับซึ่งจะมีขึ้นนะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมถึง สี่ กันยายน สองห้าหกห้า นะครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันโอ้น่ากินมากครับอันนี้ อือหือไม่บอกม่วงหิมพานต์เนี่ยขายจังไดครับเนี่ย ขายยังไงครับ
หนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยมะม่วงเคลือบร้อยห้าสิบถั่วห้าสิบ
อืมอันนี้อันเล็กสุดนี่เท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทอ่ะแล้วก็ตัวนี้
สองร้อย
ตัวนี้
สามร้อย
อ๋อหนึ่งร้อยสองเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับคุณผู้ชมน่า ทานทีเดียวนะครับคุณผู้ชมที่งาน เกษตรแฟร์นะครับอยู่ในเมืองศรีสะเกษนะครับอยู่ที่วิทยาลัย เกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษนะครับขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่ป้ายครับ งานมหกรรมเกษตรแฟร์นะครับชื่องานว่ามหกรรมเกษตรแฟร์นะครับยี่สิบหกสิงหาคมถึงสี่กันยายนสองห้าหกห้านะครับคุณผู้ชมครับอยู่ที่ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนะครับอยู่ที่เมืองในเมืองศรีสะเกษนะครับ อ่าเดี๋ยวผมสิพาทุกท่านนะครับเดินชมบรรยากาศนะครับบรรยากาศของ งานเกษตรแฟร์ศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับกสิมี ของกินนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับน่ากินนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่ยี่สิบแปดแล้วใช่ไหมครับวันนี้หรือวันไหนนะ อ่าคุณผู้ชมวันนี้ก็แสดงว่ามีมาสัก วันสองวันมาแล้วนะครับเพราะว่างานเริ่มยี่สิบหกสิงหาคม อ่าเดี๋ยวพาพาเดินชมบรรยากาศ อ่านี่เด็กๆจะชอบมากน้ำเนี่ย เด็กๆชอบมากครับตัวนี้ นี้ก็มีอะไรครับตอนนี้ขนมลานครศรีธรรมราชนะครับ อ่าน่าสนใจทีเดียวครับอันนี้ เขาเรียกขนมลาเลยครับพี่ อ่าขนมลานครศรีธรรมราชเลยครับนี่น่าสนใจนี่ งานเกษตรแฟร์ศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมก็มา อุดหนุนกันได้ครับในนี้นี่ครับ อ่านี่ครับมีวิธีการทำให้ดูสดๆเลยนี่ขนมลานะครับ อ่ะขอบคุณครับไปดูกันที่อื่นต่อครับคุณผู้ชม อ่าคุณผู้ชมกำลังรับชมนะครับงานเกษตรแฟร์นะครับงานเกษตรแฟร์อยู่ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษนี่เนื้อจระเข้ โอ้โหจระเข้ย่างครับคุณผู้ชม ไม้ละสิบสอง อ่าสิบสองบาททุกอย่างเลยครับเนี่ย อันนี้เนื้อจระเข้สิบสองบาทแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโคขุนสิบสองบาทเช่นกันนะครับแล้วก็หมูนมสดสิบสองบาท เนี่ยน่าสนใจน่าลองครับคุณผู้ชมนี่เนื้อจระเข้ใครไม่เคยลองชิมก็มามาชิมได้นะครับที่งานเกษตรแฟร์ โอเคขอบคุณครับอ่า มาดูอาหารการกินเยอะนะครับที่นี่ อาหารการกินนี่เยอะมากๆครับ มื่อนี้แฟนเพจอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับผ้ายางส้ม บรรยากาศของงานเกษตรแฟร์ในเมืองศรีสะเกษนะครับ ครับ ก็ถือว่า น่าสนใจมากๆครับ อันนี้ก็จะเป็นหอยนะครับคุณผู้ชมครับ หอยนางรมนะครับทางนี้อันนี้ก็จะเป็นขนม ต่างๆแคบหมูนะครับ โอ้นี่คุณผู้ชมลูกชิ้นปลายำฟรีเลย ไม้ละยี่สิบยำฟรีนะครับลูกชิ้นปลาเยาวราชเลยน่าสนใจครับ อ่าตีนไก่ก็มีครับคุณผู้ชม อ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่า ห่อหมกทะเลครับน่าทานทีเดียวครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินไปทางโน้นครับยาวๆไปทางโน้นเลยครับ อ่ะเมื่อเมื่อเดินเข้ามาในโซนลึกๆก็จะเริ่มเป็นของใช้นะครับอาหารการกินก็น้อยลง แต่ก็ยังมีอยู่มีอาหารการกินอยู่ แต่ก็จะเป็นของใช้นะครับเสื้อผ้ารองเท้าแล้วนะครับมามาข้างในเนี่ย ของใช้รองเท้าเสื้อผ้าก็ จะเยอะนะครับเมื่อเดินเข้ามาข้างใน เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดิน ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับโอ้นี่ขนมจีนครับคุณผู้ชมน่าทานทีเดียว ขนมจีนน่าทานครับคุณผู้ชมครับ มีน้ำยาหลายชนิดมากๆครับแล้วก็ ผักนี่จุใจเลยครับคุณผู้ชมดูครับนี่ผัก ใครที่ชอบทานผักนะครับขนมจีนผักนี่ไม่ผิดหวังครับ นี่ครับมาทางนี้ครับ อันนี้มะพร้าวปั่นภูเขาไฟ ศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับแหมนะอ่า โอ้อร่อยที่สุดในโลกเลยเนาะ อ่านี่ปลาส้มนะครับน่าจะเป็นมาจาก ราศีสไลด์เรานะครับปลาส้ม บ้านห้วยใต้ตำบลบัวหง อำเภอราศีสไลย โอ้นี่ครับของราศีสไลด์เราเลยครับคุณผู้ชมครับ ก็มาอุดหนุนพี่เขาได้นะครับที่งานเกษตรแฟร์นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นต้นไม้นะครับคุณผู้ชมโซน ต้นไม้พืชผักนะครับที่จะเอาไปปลูกนะครับเป็น โอ้น่าสนใจครับมีนี่ต้นทุเรียนขนาดใหญ่เลยครับ นี่ครับ ต้นเงาะนะครับต้นทุเรียนนะครับมีเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่โซนนี้ครับงาน เกษตรแฟร์นะครับ มีต้นไม้ขายเยอะกันเนี่ยมะกอกฝรั่งตีเตี้ยก็มีนะครับนี่ ส้มโอแดงครับโอ้เยอะเลยครับคุณผู้ชมน่าสนใจมากๆครับ นี่ครับโอ้ ไม่หวาดไม่ไหวเลยครับคุณผู้ชมเยอะมากๆครับ ใครชอบปลูกต้นไม้นี่มางานนี้ไม่ผิดหวังครับ งานเกษตรแฟร์ครับ นี่ครับให้ชมบรรยากาศ ใครที่ชอบ พวกปลูกต้นไม้นี่ครับนี่มะพร้าวน้ำหอมนะครับโอ้มีหลายพันเลยเงาะ ทุเรียนละมุดมีหมดเลยนะครับมะม่วงนะครับ โอ้คุณผู้ชมครับน่าสนใจมากๆใครชอบปลูกต้นไม้เนี่ยเรียนเชิญเลยครับ ที่งานเกษตรแฟร์ งานเกษตรแฟร์ศรีสะเกษนะครับตั้งอยู่ที่วิทยาลัย การเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษนะครับ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษนะครับ แหม่สุดยอดมากครับ ตรงนี้ก็เป็นเชื้อเห็ดฟางมีมาอีกนะครับโซนนี้ แต่โดยรวมแล้วโซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ ต้นไม้นะครับคุณผู้ชม ใครชอบปลูกต้นไม้นี่มางานนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับมีต้นไม้ ขายเยอะมากๆนะครับมีทุกชนิดเลย อ่าหลังจากเลยโซนต้นไม้ออกมาก็จะเป็นโซน อ่าผ้าไหมนะครับ ผ้าไหม น่าจะเป็นผ้าไหมของดีศรีสะเกษเรานี่แหละครับ มีผ้าไหมขายนะครับเสื้อแซว มีผ้าไหมมีเสื้อแซวนี่ครับเยอะเลยนะครับ ทางด้านโน้นก็มีสวนสนุกด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรนะครับ ช่วงนี้ก็ให้คุณผู้ชมชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับผมจะถือกล้อง เดินผ่านไปเรื่อยๆให้ทุกท่านได้รับชมเอานะครับ นี่ครับ โซนนี้จะเป็นเครื่องแต่งกายของทางศรีสะเกษนะครับเสื้อแสวนะครับผ้าไหมนะครับ อืมกุ้ยช่ายนะครับสามชิ้นนะครับ ชมบรรยากาศไปนะครับคุณผู้ชมครับผมจะถือกล้องเดินให้ทุกท่านได้ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับ น่าสนใจนะครับอันนี้ รถอะไรครับเนี่ย อ่า น่าสนใจครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามนะครับจากแฟนเพจอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ